สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 2 ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจการเกษตร ไตรมาส 1 และแนวโน้มปี 2566 ในพื้นที่ 6 จังหวัดได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ แพร่ และน่าน ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 5 มีนาคม 2566 และ 14 ถึง 24 มีนาคม 2566 โดยสาขาพืชมีสินค้าเกษตรสำคัญที่ต้องติดตาม ได้แก่ ข้าวนาปรัง อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ยางพารา มะม่วงน้ำดอกไม้ ส้มเขียวหวาน นอกจากนี้ได้ติดตามสถานการณ์การผลิตในสาขาปศุสัตว์ ประมง บริการทางการเกษตร และป่าไม้ สำหรับปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตร มีทั้งปัจจัยสนับสนุนและปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตาม ดังนี้ ปริมาณน้ำต้นทุนที่มีมากกว่าปีที่ผ่านมา สภาพอากาศหนาวเย็นยาวนาน โรคอุบัติใหม่ และโรคระบาดในพืชและสัตว์ นอกจากนี้ยังพบว่าเกษตรกรต้องเผชิญกับราคาปุ๋ยและสารเคมีที่อยู่ในระดับสูง และอิทธิพลของลานีญาที่มีผลกระทบต่อการผลิต ทั้งนี้ข้อมูลดังกล่าว สศท.2 จะนำมาประกอบการวิเคราะห์ และจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการเกษตรต่อไป